สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกอันนี้เป็นของน้องจังหวัดมหาสารคามค่ะ ก็จะเป็นกระเป๋าฮูลูไซส์เล็กนะคะ ลายอียอแล้วก็ลายมิกกี้เมาส์นะคะสองใบนะ แล้วก็จะมีเป็นปังหน้าแมวนะคะ แล้วก็เงินทอนมินิแพนด้าบันนะคะ กับมินิบันเหลืองหน้าตลกนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดลำพูนค่ะ ก็จะเป็นรองเท้าคาบินะคะสองชิ้น แล้วก็มีเงินทอนด้านในถุงด้วยนะคะ มินิปังปอนกูเดทามะนะ อีกสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็จะมีเป็นนี่นะคะ ตัวโคนี่นะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะหนึ่งสับปะรดหนึ่งชิ้นค่ะ แอปเปิลนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็มีเป็นรองเท้าคาบินะคะ นี่นะคะ เป็นรองเท้าคาบินะเจ็ดชิ้นนะคะ แล้วก็ปังหน้าแมวนะอีกสองชิ้นค่ะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดแพร่ค่ะ ก็จะเป็นตัวหมีบาวนะคะ แล้วก็โคนี่นะอย่างละชิ้นค่ะ รองเท้าคาบินะ นี่นะคะ เป็นรองเท้าคาบินะ แล้วก็จะมีเป็นตัวโมนิโมนินะคะสองกล่องนะ อันนี้จะมีเป็นที่หนีบเข็มขัด แล้วก็พวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากมุกดาหารนะคะ ก็จะมีเป็น English Bread นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็มะนาวจัมโบ้นะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจค่ะ อันนี้เป็นของน้องตัวศรีสะเกษนะคะ ก็จะเป็นพวกมินินะคะ ทั้งหมดห้าสิบแปดชิ้นนะ แล้วก็มีแพ็กเกจอยู่ด้านในด้วยนะคะ นี่นะห้าสิบแปดชิ้นค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้งหกคนมากๆเลยนะคะ